สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจาะลึกมังกรใน Draker's Story กันนะคะ ซึ่งเผ่าแรกที่เราจะรู้กันคือเกลเรียนค่ะ เกลเลียนนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นชื่อมังกรที่พี่เนี่ยมันที่ชื่อก่อนเกลเลียนเนี่ยเราตั้งชื่อมาจากง่ายๆเลย โกค่ะ ก็คือทองนี่แหละเราก็แต่ว่าพี่ไม่อยากแบบ ใช้คำว่าโกพี่ก็เลยเอาลองหาดูเออตัว G มีอะไรที่ที่ดีบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกออกมาเป็นคำว่าเกลเลียน ซึ่งเกลเลียนเนี่ยถ้าใครที่อ่านเดเกอร์จะรู้ว่ามันเป็นมังกรราชานะคะเป็นผู้นำเป็นผู้หยุดสงครามลักษณะก็จะเป็นขนสีทองนะที่สำคัญคือถ้าร้องไห้น้ำตาจะเป็นเพชรนะแอมมี่ก็รวยไปเลยตอนนี้คืออยากรวยก็แกล้งให้ทินเซลร้องไห้ไป
แอมมี่รวย อืม
ซึ่งมันไม่ปรากฏถิ่นถิ่นฐานเฉพาะแน่นอนนะคะแต่นิสัยเกลเลียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดีเนาะมีพลังมากมีความรู้มากแต่ทินเซลของเราเนี่ยชื่อของทินเซลเนี่ย
ไม่
อืมเราฮึบอยู่นะทินเซลเราฮึบอยู่อ่าทินเซลของเราเนี่ยเขาเนี่ยเห็นไหมสังเกตเขาก็จะเป็นเขาเป็นกวางขนขนสีทองนะคะแล้วก็มีเขาสีน้ำตาลตาเนี่ยจะมีอายไลเนอร์สีทองอ่ะมันก็จะมีแบบรายละเอียดนะเออซึ่งทินเซลเนี่ยชื่อของทินเซลเนี่ยที่มาเลยค่ะมันก็คือเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเลย
เออ
T I N S E L ทินเซลแปลว่าแผ่นทองคำ
อืมเขาเกลเลียนเป็นทองอืม
อื มอ่ะ ใช่เราก็ต้องแบบเราก็ต้องใช้อะไรที่มาจากสีนี้มาเลยนั้นทินเซลเนี่ยเป็นชื่อมังกรตัวแรกที่พี่คิดก็คือแปลว่าแผ่นทองคำนะคะ
อื
อ่า
ม
ถ้าใครที่อ่านเกลเลียนเนี่ยถ้าเป็นเกลจริงๆที่เป็นมังกรสีทองของแคริสแคนเนี่ยเขาก็จะมีพลังดีมีความมีความสูงมีการอย่างรู้มีอำนาจอย่างรู้แต่ทินเซลของเราเนี่ยเป็นมังกรรุ่นใหม่ไฟแรงเกิดมาที่ไม่มีอะไรแล้วก็ถูกเลี้ยงแบบผิดๆนะก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ที่ยังไม่มีอะไร
ก็เป็นเด็กน้อยของแอมมี่แต่ก็ค่อยๆเก่งขึ้นแล้วนะคะโอเค วันนี้เราก็จบที่เกลเลียนก่อนนะคะครั้งหน้ามาเจอกับ พาเรนเชสตาค่ะ